กรรมการเกรียงศักดิ์ทองหงส์ กรรมการให้คะแนนเชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์มณฑลสุริยะจันทร์และสุรัตน์สร้อยกระจ่าง
ผ่านไปแล้วครับมวยฝรั่งเจอฝรั่งคราวนี้ฝรั่งเจอไทยครับ ฟาบิโอ จากฝรั่งเศส
โอ้แพ้เยอะก็ชนะแต่ฟอร์มไม่ดีเลย
ปีนี้อายุ 25 ครับ ฟอร์มการชกครั้งหลังของฟาบิโอครับนักมวยจากเมืองลียงฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
แพ้อัตชัยแฟร์เทคครับหลังจากนั้นครับมาชนะโบวี่สออุดมสอน และก็ล่าสุดครับไปชกที่ฝรั่งเศสชนะน็อกเหนือธรณีสิทธิวัฒน์ในยกที่3โอ้โหสองฟอร์มหลังน่ากลัวครับ ในขณะที่แดนไทยสิงห์รักศักดิ์ครับ
โอ้อันนี้ก็เหมือนกัน
อายุ
ยิ่งว่าอีกนะไทย
26 ปีครับ ฟอร์มการชกครั้งหลังก็แพ้เจ้าสนามฉัตรกนกหายไปนานครับแดนไทยกลับมาอีกครั้ง
ไทยโดนหมัดก่อนอ่ะ
ดูฟาบิโอปีก้านะครับมวยจากฝรั่งเศสคนถอดมงคลไม่ธรรมดานะครับนี่คือนัทครับแชมป์มวยไทยของฝรั่งเศสน้ำหนัก100กิโลกรัมนะครับ
ให้ดูการน้ำเงินนี้
ครับ
สุดยอดมวยไทยน้ำหนัก100ปอนด์หาตัวจับยาก
มิสเตอร์นัทซาเบีย
นี่ ดูการนี้ดูการนี้
นับถอดมงคลให้กับฟาบิโอ นี้เป็นนักมวยจากเมืองลียงครับบ้านเดียวกับโยฮันฮะลียงด้วยกัน
โอ้ไม่ดีเลยขาย กาปากา
ฝรั่งเศสด้วยกันครับซ้อมค่ายเดียวกันนะทีมนาเซียบินมาชกไป
40,000 กว่าบาทเอง
เหมือนกันครับ แล้วฟอร์มนี่น่ากลัวมากครับ ถ้า นักระดับชนะสุดสาครมาแล้วนะฮะสุดสาครสอกลิ่นมีของเราฮะ
แรง
กระทั่งโบวี่นี่ก็ชนะมาแล้วฮะ
ดูขนาดโบวี่อย่างที่ผมเรียนเมื่อช่วงต้นของรายการโบวี่เสาอุดมสอนที่แน่ๆเก่งๆ
จะ
ฟาบิโอปิก้ายังเอาชนะคะแนนมาแล้ว
มาดูว่าสมราคาที่ฟอร์มของเขามาเจอกับแดนไทยคนนี้หรือเปล่า
โอ้ นี่
แดนไทยนี่เป็นดาวดังช่อง 7ของเราอยู่แล้วนะครับ
ดูครับโอ้โห การยืนมวยการชกสไตล์นี้ครับชกแบบสบายๆแล้วดูครับการนั้นไม่เกรงเลยครับ
ของเราใหญ่กว่าครับสูงกว่า
178ครับแดนไทย ฟาบิโอนี่สูงแค่175ครับ ต่างกันประมาณ3 เซนติเมตร
เนี่ยปั๊บดี
น่าสนใจครับ
อายุก็
ไอ้เขียวๆเลยนะไอ้ลูกคนเขียวๆอะ
ทางด้านฟาบิโอเนี่ย25ครับ
โอสกิลมาเตอร์
แดนไทยนั้น26เป็นพี่ปี1ปี
พูดถึง 25 ของฝรั่งกับไทยนั้นแตกต่างครับ 25 ของฝรั่งนั้นคือหมายถึงว่ากำลังแข็งแกร่งที่สุดครับ ในขณะที่ไทยนั้นช่วงกำลังแข็งแกร่งที่สุดอยู่ที่ 20 21 ครับ
บล็อก
ดูเบสิกการออกแข้งคุณธนกรเมื่อกี้เตะซ้ายนะ ออกเบสิกได้ถูกต้องเลยนะฮะ
โอ้โห ไปเรียนคอมไปเลยมาเรียนนี่ทำไมอะ
ดูการยืนมวยไทยแล้ว สมราคาที่เขาว่ามาจริงๆนะ
เรียนคอมดีมาก พี่ต้องสร้างไงจีอะ
ดูกันยาวๆอีกนิดหนึ่ง
ต้องดูครับว่าฟอร์มการชกที่เขาชนะโบวี่มา เป็นช่วงที่โบวี่แกร่งๆหรือว่าชนะช่วงโบวี่โรยๆช่วงหลังครับ
พี่ ไปกัน รับอันเนี้ยเอาอันเนี้ยให้เต็มเลย
<coughs> ดูครับหมัด
เบสิกการยืนมวยนี่
ทำให้เต็ม แล้วจะดีมันเพิ่ม
ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
เริ่มเนี่ย
ประมาทไม่ได้นะแดนไทย
ที่ด้านล่าง บริเวณมุมแดงของฟาบิโอปีก้านั้นเป็นนักชกจากฝรั่งเศสทั้งสิ้นเลยครับ 4-5 คนรวมทั้ง ทองสตาร์โรกี้ จากที่เชียร์คู่ที่แล้วกลับไปเชียร์ ฟาบิโอแล้วครับ
ดึงหลบแล้วครับ <laughs> ดูครับโอ้ใจกล้าจริงๆครับดึงหลบลูกนี้
ดู ต้องไม่ประมาทครับแดนไทย การดห้ามหลวมเลย สวมหมวกกันน็อกว่าให้แน่นๆนะเพราะหมัดของฟาบิโอนี่แกหมัดหนัก ต้องยกการ์ดไว้ตลอดกันยก
ฮุกซ้ายลงเลยครับ โดนฮุกซ้ายครับแดนไทย
โอ้โหกำลังจะบอกว่าหมัดซ้ายของเขาน่ากลัวครับนี่ครับยังไม่ทันได้เอ่ยปากครับโดนแล้วครับ
ต้องประคองก่อนครับประคองให้รอดยกนี้ก่อนแดนไทย อย่าแลกนะฮะต้องประคองไว้ก่อน ต้องประคองไว้สวมหมวกกันน็อกแน่นๆไว้อะ
โอ้ โดนเลยครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับนับน็อกที่โอ้ยุ่งเลยครับยุ่ง โอ้5แล้วครับ6 7เข้ามุมครับต้องเข้ามุมก่อนครับ8
โอ้ถ้าโดนอีกนัดเดียวก็เรียบร้อยครับอย่าให้ลงอย่าให้ล้มครับ ครับกอดไว้ก่อนครับ
ไประฆังช่วยไว้ก่อน
หมดยกครับระฆังมาช่วยแดนไทยนะครับ